สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Shadow Costume ของ Blacksmith นะครับ ไป
Only you can put my fire out. You can turn it all around. You.
โอเคครับผมทีนี้เราก็มาดู skill ของ Shadow Costume กันเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปตัดสินใจในการเล่นว่าเราจะเล่นสายไหนในอาชีพนั้นๆนะครับ อย่าง Blacksmith ก็จะมี 3 สายหลักด้วยกันนะครับ อย่างเช่นขวานสองมือก็จะเป็นในเรื่องของ skill เป็นหลักเลย หรือขวานกับโล่นะครับซึ่งเป็น skill เหมือนกันแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของ damage มากกว่านะครับ แล้วก็ค้อนกับโล่สายนี้จะเรียกได้ว่าเป็นสาย auto spell นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เพราะว่าสายนี้จะมี skill ที่ทำให้เราตีธรรมดา แล้วก็จะมี auto spell ออกมา เช่น Memorize หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ พูดคร่าวๆเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้อดีข้อเสียเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดในตอนที่อธิบายเกี่ยวกับ skill ในสายนั้นๆก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูสายแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับผมสายขวานสองมือ สายนี้นะครับเป็นสายที่ทำของได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเดิมทีจากอาวุธเนี่ยจะมีค่า haste หรือว่าค่าลดร่ายอยู่แล้วนะครับทำให้เรามีค่า haste ที่เยอะแล้วก็สามารถอัพ skill ได้สูงทำให้ skill มันแรงขึ้นด้วยนะครับผมคร่าวๆเท่านี้ก็แล้วกันส่วนข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปหลังจากที่ผมอ่าน skill ให้ฟังจนหมดนะครับ skill แรกนะครับผม skill Hammer Fall ลด cooldown คงที่ของ Hammer Fall ลง 0.42 วินะครับอธิบายก่อนนะครับค่า cooldown คงที่ตรงนี้หมายถึง cooldown ที่เราจะไม่สามารถใช้ค่า haste ลดลงได้ ค่า haste จะลด cooldown แปรผันกับ cooldown ร่ายเท่านั้นเองนะครับผม ตรงนี้ลดได้แค่ใน Shadow Costume เท่านั้นนะครับ ส่วน skill ที่ 2 นะครับ Cart Revolution ลด cooldown คงที่ของ skill นี้ 0.28 วินะครับ skill ที่ 3 นะครับ skill Hammer Fall skill นี้ลด cooldown คงที่ 0.7 วิ ขณะเดียวกันเพิ่มโอกาสติด stun อีก 7.5%นะครับ skill ที่ 4 นะครับ Cart Revolution ขั้น 2 ลด cooldown คงที่ของ skill นี้ 0.56 วิ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 15%ครับ ต่อมาในหัวข้อนี้นะครับผม Savage Slash ลด cooldown คงที่ของ Savage Slash 0.56 วิ skill ที่ 2 นะครับ Cart Hu ลด cooldown คงที่ของ Cart Hu ลง 0.42 วิ skill ที่ 3 นะครับผม Savage Slash ลด cooldown คงที่ของ Savage Slash 0.84 วิ ขณะเดียวกันก็จะลดเกราะแล้วก็ Damage Reduction ของเป้าหมายลงอีก 7.5%ครับ เป็นเวลา 6 วิ skill ที่ 4 นะครับผม Cart Hu ขั้น 2 ลด cooldown คงที่ของ skill Cart Hu 0.7 วิ ขณะเดียวกันจะเพิ่ม damage อีก 15%นะครับ มาในหัวข้อสุดท้ายนะครับ skill Shattering Strike นะครับ ลด cooldown คงที่ของ skill นี้ 0.56 วิ skill ที่ 2 นะครับผม High Speed Cart Ram ลด cooldown คงที่ของ High Speed Cart Ram 0.56 วิครับ สกิลที่ 3 นะครับผม Shattering Strike เหมือนกัน ลด cooldown คงที่ของสกิลนี้ 0.84 วิ ขณะเดียวกันทำ damage แท้จริง 0.75%ของ Max HP เป้าหมายนะครับ ก็คือจะทำ True Damage นั่นเองนะครับ เอฟเฟกต์นี้ไม่มีผลต่อบอสแล้วก็ MVP แล้วก็มินิบอสนะครับ สกิลที่ 4 นะครับผม High Speed Cut Ram ขั้น 2 ลด cooldown คงที่ของสกิลนี้ 1.12 วิ ขณะเดียวกันเพิ่ม damage อีก 15%ครับ โอเคครับ ผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของสายนี้ให้ฟังนะครับแบบคร่าวๆ ข้อดีของสายนี้นะครับจะเห็นได้ว่าสายนี้มีค่า cooldown คงที่ที่ลดไปเยอะมากๆเลยในทุกสกิลนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เราไม่มีค่า damage จากอาวุธ ไม่มีค่า damage จากโบนัสของโล่นะครับ มีแต่ค่าลดร่ายเท่านั้นเอง เราจะต้องทำของเพิ่ม damage เข้ามาทดแทนกับสิ่งที่เราไม่มีนะครับ มันลด cooldown คงที่จริงอาจจะใช้สกิลได้ถี่จริง แต่ว่าเราจะต้องมี Shadow Costume ที่เลเวลสูงมากๆ เพื่อที่จะได้เห็นผลจริงๆ อย่างอันนี้เลเวล1นะครับลดแค่ 0.42 วิ แค่มองผ่านๆก็รู้แล้วว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเลยใช่ไหมครับ เราจะต้องรอสักประมาณเลเวล6เลเวล7เพื่อที่จะลดประมาณ 1-2 วินะครับ คือว่าเราจะต้องทำเยอะมากเพื่อที่จะได้ลด cooldown คงที่เยอะๆนะครับผม แล้วก็จะเสียเปรียบในช่วง KOM กับ Guild War เพราะว่าเราไม่มีโล่ที่บวกเลือดนะครับ อาชีพ Blacksmith จะเป็นอาชีพที่จะต้องเข้าไปโจมตีใกล้ แล้วก็เป็นตัวที่แลก damage กับคนอื่น ถ้าเรามีแต่สกิลที่ปล่อยรัวๆจริง แล้วเราไม่มีเลือด ไม่มีความอึดไม่มี damage ในการสู้กับคนอื่นเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ แต่ว่าอาจจะตายง่ายเช่นเดียวกัน เผลอๆอาจจะตายก่อนเข้าไปถึงตัวด้วยซ้ำนะครับผม เป็นสายฟรีที่เล่นได้เรื่อยๆ เพราะว่าทำของได้ง่ายนะครับ โอเคครับ เรามาในส่วนที่2นะครับผมขวาน 1 มือแล้วก็โล่นะครับ ขวาน 1 มือแล้วก็โล่นะครับผมจะเป็นสายที่มีโบนัส damage จากโล่ แล้วก็โล่สามารถเปลี่ยน status ตามสายอื่นๆ ที่เราต้องการได้ ส่วนอาวุธนะครับจะเป็นในเรื่องของเจาะเกราะ โอเคครับผม ข้อดีข้อเสียเหมือนเดิมผมจะมาพูดหลังจากที่อ่านสกิลหมดแล้วนะครับ สกิลในหัวข้อขั้นหน้านะครับผม สกิลแรกเพิ่ม damage ของ Memorize 7%นะครับ สกิลที่2นะครับเพิ่ม damage ของ Hammer Fall 7%ครับ สกิลที่3นะครับผมเพิ่ม damage ของ Memorize 14%แล้วก็มีโอกาสอีก 14%ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลเป็นเวลา 6 วินะครับ สกิลที่4นะครับผม Hammer Fall เพิ่ม damage ของสกิลนี้ 14%แล้วก็เพิ่มโอกาส 14%ที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun ครับ ในหัวข้อนี้นะครับผมสกิลแรกสกิล Midas Touch นะครับ สกิลนี้จะทำให้เพิ่ม damage ของสกิล Midas Touch 7%ครับ สกิลที่2นะครับผมสกิล Savage Slash เพิ่ม damage ของ Savage Slash 7%ครับ สกิลที่3นะครับเพิ่ม damage ของ Midas Touch 14%และก็เพิ่ม Zeni อีก 14%กับ monster ที่เราใช้สกิลนี้ใส่นะครับ สกิลที่4นะครับผม Savage Slash เพิ่ม damage ของ Savage Slash 14%และลดเกราะของเป้าหมายรวมถึง damage reduction ลง 7%นะครับเป็นเวลา 6 วิ มาในหัวข้อหนังสือนะครับผมสกิลแรก Zeni Storm เพิ่ม damage ของ Zeni Storm ขึ้น 7%นะครับ สกิลที่2นะครับ Shattering Strike เพิ่ม damage ของสกิล Shattering Strike นะครับ 7% สกิลที่3นะครับผม Zeni Storm ขั้น 2 เพิ่ม damage ของ Zeni Storm 14%แล้วก็ทำให้เป้าหมายลด Heal Effect ลง 7%เป็นเวลา 6 วินะครับ สกิลที่ 4 นะครับผม Shattering Strike สกิลนี้ทำให้ Shattering Strike แรงขึ้น 14%นะครับผมขณะเดียวกันก็จะมี True Damage อีก 0.75% ของ Max HP ต่อเป้าหมายนะครับ เอฟเฟกต์นี้ไม่มีผลต่อบอส MVP แล้วก็มินินะครับ ข้อดีข้อเสียของสายนี้นะครับผม ข้อดีก็คือสายนี้โล่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ เช่นโล่อึดโล่ damage ครับผมคือปรับเปลี่ยนได้เยอะมากโล่กันเวทก็มี แล้วก็อาวุธจะมีค่าเจาะเกราะนะครับ หลักๆคือสายนี้จะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงที่สุดนะครับผม ใครที่อยากจะ boost damage ก็เล่นสายนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือสายนี้อาวุธไม่มีค่าลดร่ายใช่ไหมครับ เราจะต้องทำของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับในการที่เราจะต้องหาค่าลดร่ายมาให้ได้ อย่างน้อยสัก 20 วิเพื่อที่จะใช้ Memorize แบบไม่มี cooldown นะครับ แต่รวมๆแล้วสายนี้จะสนุกมากๆนะครับในการล่าบอส KVM ต่างๆ จะครบเครื่องที่สุดถ้าเรามีค่าลด cooldown ที่พอแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมสายสุดท้ายต่อมานะครับผมสายสุดท้ายสายค้อนกับโล่นะครับ สายนี้จะเป็นสายตีธรรมดานะครับ จะเป็นสาย auto spell นั่นเองนะครับ เดี๋ยวข้อดีข้อเสียผมจะมาพูดหลังจากที่อ่านสกิลทั้งหมดให้ฟังนะครับ สกิล Battle Will นะครับผมหลังจากโจมตีทั่วไป จะทำให้สกิลนี้มีโบนัส damage เพิ่มมาอีก 1.875%นะครับ สามารถทับซ้อนกันสูงสุดได้ 4 ชั้นเป็นเวลานาน 3 วินะครับ สกิลที่ 2 นะครับ Memorize ในขณะที่เราโจมตีธรรมดานะครับ มีโอกาส 7%ที่เราจะเกิด Memorize เมื่อไม่มีเซนีก็จะไม่สามารถใช้ได้ แปลว่าถ้าเราโจมตีธรรมดานะครับ จะมีโอกาสที่ Memorize จะออกโดยอัตโนมัตินะครับ 7% สกิลที่ 3 นะครับผม สกิล Battle Will หลังจากเราโจมตีธรรมดานะครับผม Battle Will จะเพิ่ม Damage PVP Final Physical Damage Bonus อีก 1.875%นะครับ สามารถทับซ้อนสูงสุดได้ 4 ชั้นนาน 3 วิ สกิลที่ 4 นะครับผม Memorize ขั้น 2 ขณะโจมตีทั่วไปมีโอกาส 14%ที่จะเกิด Memorize และจะมีโอกาสอีก 14%ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลเป็นเวลานาน 6 วิครับ แล้วก็ถ้าไม่มีเซนีสกิลนี้จะไม่ออกมานะครับผม ต่อไปในหัวข้อพิมพ์ลายนะครับ หรือว่าหัวข้อที่ 2 นั่นเอง สกิลแรกนะครับผม สกิล Adrenaline Rush ในขณะที่เราใช้สกิลนี้นะครับผมจะเพิ่ม Final Attack Speed เพิ่มอีก 37.5%นะครับ สกิลที่2 Midas Touch นะครับ ขณะโจมตีทั่วไปมีโอกาส 7%ที่ Midas Touch จะออก auto นะครับ สกิลที่ 3 นะครับผม Adrenaline Rush ระหว่างที่ใช้สกิลนี้นะครับจะเพิ่ม Final Attack Speed มาอีก 75%และเราจะสามารถตีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวกลางและมีโบนัสเพิ่มอีก 7%ครับ สกิลที่ 4 นะครับผม ในขณะที่เราโจมตีธรรมดา มีโอกาส 14%ที่จะเกิดสกิล Midas Touch ออกมา auto นะครับ และจะเพิ่มเซนี 14%ที่เราโจมตี monster ในขณะที่ monster ตัวนั้นติดสถานะ Bounty Hunter นะครับผม ต่อมาในหัวข้อหนังสือนะครับผม สกิล Power Thrust Max ยืดระยะเวลาของสกิลนี้เพิ่มอีก 3.75 วิ สกิลที่ 2 นะครับ Zeni Storm ในขณะตีธรรมดานะครับ มีโอกาส 7%ที่จะเกิดสกิล Zeni Storm ออกมา auto นะครับผม และหากไม่มีเซนีอยู่ในกระเป๋าสกิลนี้จะไม่ออกมานะครับ สกิลที่ 3 นะครับ สกิล Power Thrust Max ขั้น 2 ยืดระยะเวลาของสกิล Power Thrust Max 7.5 วิ และเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Physical Life Steal 7%นะครับ สกิลนี้จะพูดง่ายๆคือมีดูดเลือดเข้ามาด้วยนะครับ สกิลที่ 4 นะครับ ขณะโจมตีทั่วไปมีโอกาส 14%ที่จะเกิด Zeni Storm และขณะเดียวกันทำให้เป้าหมายลด Heal Effect 14%นาน 6 วินะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าไม่มีเซนีสกิลนี้จะไม่ออกมานะครับ โอเคครับ โดยรวมๆนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพูดข้อเสียก่อนก็แล้วกันนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งบเยอะมากๆ เพื่อที่เราจะได้เร่งของอัพของขึ้นมา แล้วก็มาปลด Shadow Costume นะครับพอปลดได้เสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าขั้นแรกเลยเราจะโหดนะครับ เราจะต้องอัพ Shadow Costume ขึ้นไปอีกหลายขั้นมากๆ เพื่อที่จะได้เห็นผลในทุก skill ของ Shadow Costume นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะกลายเป็นตีธรรมดา แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย เหมือนตอนที่เราเป็นพ่อค้าเป็น Blacksmith นะครับ ถ้าใครเล่นสายตีธรรมดามา แล้วก็ไม่มี Shadow Costume ใช่ไหมครับ เราจะไม่มี skill อะไรที่เอื้ออำนวยให้กับสายนี้เลย นอกจาก Shadow Costume เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วสายนี้ค่อนข้างที่จะต้องพึ่งงบเยอะพอสมควรเพื่อดันตัวละครของเราให้ปลด Shadow รวมถึงเพิ่มของของเราในขณะที่เราไม่มี Shadow ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ Blacksmith ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจใน Blacksmith ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเล่นอาชีพไหนๆสำหรับผมแล้วผมก็จะเลือกเป็นขวานกับโล่นะครับเพราะว่าถ้าเราจะ build damage จริงๆ สายนี้ค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะครับเป็นสายกลางไม่ต้องใช้งบอะไรมากมาย ใช้แค่กลางๆนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ดูคลิปเพิ่มเติมได้ที่ทางซ้ายทางขวานะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ